นี่เราจะมา รีวิวการใส่จอ Android 7 นิ้วนะครับ ทำด้วยตนเอง แรกก็ถอดตรงนี้ออกนะครับ มีน็อตสกรู2อัน ออกมาแล้ว1ตัวนะครับ ดึงออกมา แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลย งัดตรงๆมาเลยนะครับ1ชิ้น แล้วก็ตรงนี้ชิ้นที่2มาเลยนะครับชิ้นที่2นี่ก็ชิ้นที่3ดึงมาตรงๆเลย ก็ชิ้นที่4ที่4นะครับ แล้วก็จะมีน็อต4ตัวอยู่ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ครับตรงนี้นี่ถอดออกมาแล้ว ตัวออกมาตรงนี้ตรงนี้ ก็ดึง ต่อตรงนี้ออกมาเลย ตรงๆ นี่นะครับ อะไร นี่นะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่น
ไม่โฟกัสเลย
ซื้อมาแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ ครับผม นะครับ นี่เป็นปลั๊กตรงรุ่นเสียบเข้าได้เลย เสียบเข้าได้เลยนะครับปลั๊กตรงรุ่น ไม่ต้องตัดต่อสายยุ่งยาก นะครับ
สั่งจากไหน
สั่งใน Lazada นะครับ เสียบเข้าไปเลย ตรงนี้จะเป็นช่องหาอะไรมา ดันให้มันสนิทนะครับ ตรงนี้เป็นช่องนะ มันไม่ใช่จอตรงรุ่นนะครับ เป็น7 นิ้ว มันก็จะเป็นช่องหน่อย ไปพอ สำหรับคนที่ประหยัดงบนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหน้ากากไม่ต้องไปซื้อที่รอง ครับผม ปลั๊กตรงรุ่นก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นควบคุมพวงมาลัย อันนี้ไม่มีไม่ต้องใช้นะครับ
ไม่ต้องใช้
ครับผม3 ตัวเสียบเข้าได้เลย ดูอันเดิม ปลั๊กเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับปลั๊กเดิมที่มากับจอเป็นแบบลักษณะแบบนี้ เราไม่ต้องการตัดต่อสาย เราก็เลยไปซื้อปลั๊กตรงรุ่นมานะครับ ทีนี้พอเราเสียบมันก็จะเป็นตัวของอะไรของมันเสียบเข้าง่ายๆครับ เข้าง่ายๆส่วนสัญญาณตัวนี้เป็นสัญญาณเข้าปี นี่นะครับ ก็จะเขียนว่า R L นะครับ คือสัญญาณตัวนี้นะครับ คือสัญญาณออกนะครับ ไม่ยากครับ นี่ก็ใส่เข้าไป กรอบขึ้น อันนี้ทำด้วยตัวเองนะครับ อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ ติดอะไร แน่นแล้วนะครับ อีกขันน็อต ลวงนั่น ไม่เข้ารู กด ใส่ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ซื้อมาประกอบเองนะครับ เราไม่ต้องไปจ้างช่างทำเองบ้านๆครับ ทำเองได้ง่ายๆหรือปลั๊กตรงรุ่น ก็เป็นรูของใครของมันเสียบเข้าได้เลยนะครับ ตรงรูนะครับ เรียบร้อย ก็ ใส่เข้าไป ก็เข้าไปเลย ก็ใส่ตัวนี้ เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ตามด้วยสกรู เข้าไปไขควงมันเข้าไป เรียบร้อยหนึ่งตัว ที่สอง เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะมาลองดูกันว่าจะติดไหม ติดเรียบร้อย ลองเล่นดูนะครับ YouTube ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ครับ มาแล้ว สายสัญญาณตัวเดิมวิทยุเดิมก็เสียบเข้าที่ ช่องต่อลงมาหาปีได้เลยนะครับ
ยุ่งแค่ไหนก็ไม่พลาดสักประตู รู้
ขออนุญาต featuring สักผลงานเพลงนะครับ
นี่มาแล้วนะครับ ทำกันเองง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่าง
งบเท่าไหร่
นะครับ อันนี้จะเป็นช่องเป็นรูโหว่หน่อยก็หาอะไรมาแปะเอานี่เป็นสีขาว ถ้าจะให้ดีก็เป็นสีดำนะครับ จะได้เข้ากับตัวรถนะครับผม
ทาก็ได้
ครับผม
ทาสีก็ได้
ครับผม ง่ายๆครับไม่ได้ยาก จบการรีวิวแค่นี้ครับผม ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ